สัญจร
ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดหลักเลยครับ
จุดหลักพอจากตรงนี้ต่อไปไปขายที่ไหน
ก็เล่ไปหนองหอยสวนพริกไทยคนจมอะไรเงี้ยครับ ตามหมู่บ้านครับ
อืมเนี่ย
อะไรครับ
เออครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เกี๊ยวน้ำ
ครับ
อืมโอ้เกี๊ยวน้ำอย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวยี่ห้าสามสิบครับถ้าเกี๊ยวน้ำสามสิบสามห้า
อืมอันนี้ ใช่ใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยว ป๊อก ป๊อกได้ไหม
ครับก๋วยเตี๋ยว ป๊อก ป๊อกครับ
ก๋วยเตี๋ยว ป๊อก ป๊อกอืมนี่ครับท่านผู้ชมดูวิธีการทำครับ
ครับ เตี๋ยวป๊อก ป๊อก
อันนี้เป็นหมู
หมูแดงปลาเส้นลูกชิ้นหมูครับ
หมูแดงอันนี้ทำเอง ทำเองหมด
ครับ
โอ้ ไหนดูหน่อยพี่
ครับ
โอ้ หลบไปแล้วท่านผู้ชมอันนี้เอ่อลวกผักก่อน
ครับ
เขาเรียกลวกใช่ไหม
ครับลวกครับ
ลวกลวกหรือลวก
ลวก ลวกครับ
ลวกลวกหรือลวกก็ได้ภาษาจีน
อ๋อครับ
ช่วงนี้เอ่อจะเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะพี่
ขายหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้ามาตั้งแล้วแล้วก็จะหมด ก็จะไปก็จะ จบตรงนี้แล้วก็ไปขายต่อข้างหน้า
ตรงนี้ถึงเก้าโมงกว่าๆครับเก้าโมง
อืมเก้าโมงกว่าๆ
ครับ
เดี๋ยวก็ไปละ
ครับ
พอไปปุ๊บก็ไปตะเวนขายทั่วๆ
ใช่ครับ
อืม อืมเอาเลยพี่ ครับนี่ครับค่อยๆดูขอดูขอดูสดทรงหน่อยนี่ครับโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้แยกน้ำเนาะ เอออันนี้ทางลูกค้ามาซื้อก็สามารถปรุงเองได้ใช่ไหมครับ ปรุงเองได้เลยโอ้โหใส่พริกขนาดไม่เผ็ดเหรอพี่
ของเพื่อนค่ะ
ของเพื่อน <laughs> โอ้น้ำทำไมมันสีสีสันขนาดนั้นพี่
ใส่น้ำหมูแดงครับ
ใส่น้ำหมูแดงลงไปเพื่อให้เกิดเกิดความหอม
ครับ หอมความหวาน
อืม
เครื่องแกง
เท่าไหร่สามห้า
สามสิบครับอันนี้
สามสิบเอง
ครับ
สามสิบมันถูกจัง
ครับ
พอดีผมผ่านมาแวะมาธุระก็เลยโอ้เห็นตลาดก็เลยถ่ายทำผมทำรายการ
ครับ
YouTube
ช่องไหนครับ
ฮะ
ช่องไหน
เอ่อครัวตลอน
อะไรครับ
ครัวตลอน
ครัวตลอน
เออ ก็ห้องครัวเนี่ยครัวตลอนน่ะพี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้พี่นะฮะแล้วก็โปรโมทเข้าไปดูได้เลยตลาดศรีสะอะไรฮะ
ศรีษระละเลิงครับ
ศรีษระละเลิงเรียกยากจัง สั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กพี่ขายถุงเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทครับผม
ยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวใช้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
อืม
เบนซ์ครับ
ชื่อเบนซ์ไม่ไม่ไม่เออการการวิ่งขายของพี่เนี่ยจะต้องวิ่งเป็นสายที่เป็นลูกค้าประจำ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าออกนอกเส้นทางก็เสร็จเลย
ครับ
ครับ
ต้องวิ่งเส้นประจำลูกค้าก็จะ
ต้องเส้นประจำขายมากี่ปีแล้วพี่
หกปีครับ
หกปี
ลูกค้าก็จะรออย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปที่ประจำ
อันนี้สามสิบเหมือนกัน
ยี่สิบห้าครับอันนี้
ฮะ
ยี่สิบห้าบาท
นี่ครับยี่ห้าก็จะมีหมูมีลูกชิ้นหมูแดง
ครับ
นะครับ แยกน้ำเหมือนกัน
แยกน้ำครับ ที่ปรุงไหมครับ ครับ
ปรุงไหมพี่ก็สบายใจไม่ต้องไปให้เครื่องปรุงเขาเขาปรุงมาเองเลย
ครับ
อันนี้มีส่วนผสมของน้ำกระดูก
ครับ
น้ำต้มกระดูก แล้วก็ใส่
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าแล้วก็หมูแดงย่าง
ครับ
น้ำหมูแดงย่างลงไป
ใช่ครับ
นะฮะ
เครื่องก๋วยเตี๋ยวอะครับ
อืม
ทุกอย่าง
ช่วงเช้าเนี่ยพี่ออกมาขายได้ประมาณเท่าไหร่สักกี่ชาม
อยู่ตรงนี้เลยก็แล้วแต่วันห้าสิบ
ห้าสิบชาม
ครับ
เอ่อเราเสร็จแล้วก็เราไปต่อต่อต่อทางอื่นอีกหน่อย
ใช่
อันนี้ยี่สิบห้าบาทเอง
ครับ ยี่สิบห้า
อืม อันนี้ข้าวของที่เตรียมมานี่พี่จัดการเองไม่ได้ไปรับเข้ามาอีกที
ไม่ได้รับครับ
ก็หมายความว่าขายเป็นของตัวเองลงทุนเอง
ใช่ครับ
เออครับจำจบอย่างเช่นเนี่ยพวกหมูเหมอเราทำเอง
ครับ ทำเอง
หมูแดงทำเอง
ครับ
แล้วก็เอ่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเราก็ไปซื้อเอง
ครับ
ตลาดที่เราไปจ่ายตลาดไหน
ตลาดย่าโมครับ
ว่าย่าโม
ครับ
ในเมืองเหรอ
ใช่ครับ
เขาเรียกตลาดในเมือง
ครับ
มันจะเป็นแหล่งลูกชิ้นแหล่งแหล่งแหล่งขายส่งเหรอ
ใช่ ครับ มีทุกอย่าง มีขายส่ง ขายอาหารแห้ง ขายอาหารสด
อ๋อโอเคครับครับ
อาหารทะเลครับ
นะสัมภาษณ์ผมก็ถามไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละครับพี่ขายอย่างนี้มาหกปีแล้ว
ครับ ครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนร้อยเอ็ดครับ
โอ้มาจากเออร้อยเอ็ดนี่คนขายเยอะนะ
ครับผม
เออครับเออจะมีหลายเจ้าเลยนะแล้วร้อยเอ็ดเนี่ยมาเยอะ
ครับเยอะครับ ครับ
อันนี้รถรถนี่เป็นของพี่เองหมด
ใช่ครับซื้อ
ลงทุนเองหมด
ครับ ลงทุน
รถคันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
หกปีครับ พร้อม ซื้อมาหกปี
ซื้อมาขายก๋วยเตี๋ยวได้เลย
ครับซื้อมาก็มาทำพวกนี้ใหม่
หกปี อ๋อโอเคนี่ครับท่านผู้ชมพี่เบนซ์พี่เบนซ์แกขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้วหกปีนะเป็นคนร้อยเอ็ด
ครับ
มามีเงินกี่บาท
ยืมมา
ฮะ
<chuckles> ยืมแม่มาทำ
ยืมแม่มาทำเอาไปคืนยัง
ครับ แต่ ช่วงแรก ๆ มันจะขายได้ดีกว่านี้
อ่า
ประมาณ สี่ห้า เดือนก็ได้คืนแล้วครับ ได้ทุนคืน
ช่วงนี้ไม่ต้องพูดแล้วครับโควิดมันมา
ครับ <chuckles> ช่วงนี้ก็จะฝืด
นะครับคือคน
ๆ หน่อย
ขนาดไอ้กุ้งเกิ้งมันยังไม่รู้เรื่องของมันเลยมันยังซวยเลย
ครับ
<laughs> ครับอืมอืมครับเชื่อลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่
ประมาณ ห้าหมื่น ครับ
ห้าหมื่นเฉลยพี่ค่ารถเท่าไหร่ค่ารถค่ารถ
ครับทุกอย่างเลย รถ สองหมื่นหก ครับ
เอ่อสมซื้อรถซื้อรถมาสองหมื่นหกนี่เงินสดไหม
เงินสดครับ
เงินสดเลยซื้อรถมาซื้อรถใหม่รถเก่า
รถใหม่ครับ
รถใหม่สองหมื่นหก
ครับ
นะหลังจากอีกแล้วแล้วพวกพวกหม้อเมื่ออะลงทุนไปเท่าไหร่
ใช่ครับแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างนี่แหละครับ ก็ประมาณ สองหมื่น นิด
ก็ประมาณสี่หมื่นกว่าที่เหลือไว้สักสามพันสี่พัน
ๆ ครับ
เอาไว้ซื้อเส้นซื้ออะไรขายนะนะครับผมถามพี่ตรงๆเลยพี่ตอบไม่มีใครจำหน้าพี่ได้หรอกแต่ผมบอกศรีสระเริงก็จะรู้ทันทีว่าอยู่ตรงนี้
ใช่ ครับ ครับ
รวยยังตอนนี้
ยัง
อะ
ยังครับ
ครับหกปีนี่พี่ยังแต่แต่อยู่ได้
ครับ อยู่ได้
ไม่เดือดร้อน
ครับ
ปีไหนปีใหม่กลับบ้านไหม
ไม่กลับครับ
ไม่กลับ
ครับ
ไม่รู้จะกลับไปทำไม
มันโรคด้วยอะครับ
โลกด้วยเออโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับพ่อค้านะฮะขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ เราก็เลย
ป๊อก ป๊อกอยู่หน้าวัดศรีสระละเลิงหรือตลาดศรีษระละเลิง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอืม
ครับ
แกก็บอกว่าแกเอ่อสู้ชีวิตมาก่อนหน้าไปทำอะไรอะพี่
ทำงานโรงงานครับ
โรงงานโรงงานไม่เอาแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ครับ แล้ว ครับ
หกปีหกปีนี่ขายก๋วยเตี๋ยวมาตลอด
ครับ ครับ ขายก๋วยเตี๋ยวตลอดเลย
นะฮะ เอ่อมาอยู่ที่นี่คนเดียวขายก๋วยเตี๋ยวคนเดียวหรือญาติพี่น้องมาร่วมขายด้วย
ญาติพี่น้องมาก่อนครับ
มาก่อนแล้วตอนนี้เนี่ยเอ่อพี่มีกี่สาขาในส่วนของพี่อะ
มีอันเดียวครับ
มีอันเดียวมีอันนี้อันเดียว
ครับ แต่ก่อนก็ขายเย็นอยู่ นี่มันเหนื่อย ไม่ไหว
ตื่นกี่โมง
ตี สี่ ครับ
ตีสี่ตื่นมาทำอะไรต้มน้ำละ
ใช่ครับ มาเปิดแก๊ส แล้วก็เตรียมของทุกอย่างอะครับ
อืมเตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อจะเอ่อดำเนินการขาย
ครับ
เอ่อ
โมงออกขาย
หกโมงออกขายเอ่อนี่ครับท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวพี่เบนซ์อยู่หน้าวัด ศรีสะศรีสระเริงครับท่านผู้ชมเรียกยากครับครับตัวนี้มันขึ้นอยู่ในอำเภอเมืองป่ะ
อันนี้ น่าจะไม่รู้ครับ แต่ตำบลบ้านใหม่
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมือง
ครับ
อืม อืมครับอืม ผม ทำไปก่อน เกาเหลาพิเศษนี่เราก็ต้องแยกน้ำให้เขา นะ
ใส่เลยครับเกาเหลาใส่ได้เลย
เกาเหลาใส่ได้เลย
ครับ
แล้วถ้าเขาไปกินมันก็อาจจะเซ็งไปหน่อยอันนี้ใส่อะไร
ก็ กระเทียมเจียวครับผมกระเทียมเจียวกากหมูครับ
กระเทียมเจียวนี่เจียวเองหรือเปล่า กระเทียมเจียวนี่กากหมูนี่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 นั่นเองเปล่า
เจียวเองครับ
เจียวเองอันนี้พริกไทย
เจียวใหม่ทุกวัน เจียวใหม่ทุกวันครับ
ใส่พริกไทยด้วยหอมหลังจากนั้นก็อันนี้อะไรครับ
หอมผักชีครับผักโรย
หอมผักชีผักโรยเพื่อความสวยงามครับท่านผู้ชมครับเกาเหลา
ครับ ครับ แยกน้ำ
เขาเรียกเกาเหลาพิเศษ
ครับ
เขาสั่งมาเขาเกาเหลาพิเศษ
ครับ
แยกน้ำไปเขาเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับก๋วยเตี๋ยว ป๊อก ป๊อกพี่เบนซ์ครับท่านผู้ชมหน้าวัดศรีสระละเลิงครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีกระดูกหมูให้ด้วย
มีกระดูกให้ด้วยเป็นพวกเล้งหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
นะโอ้โหโอเคครับ
หัวไชเท้า
เราเสร็จแล้วเราผูกรวมกันเลย
ใช่ครับ
อ่า วัสดุสิ้นเปลืองพวกนี้แพงไหมพวกถุงถึงพวกนี้
ไม่ไม่แพงหรอกครับ
ไม่แพง
ก็ วันหนึ่งน่าซื้อชุดหนึ่ง ได้วันหนึ่งหรอกครับ
อันนี้ก็สามสิบห้าบาท
ครับ
สามสิบห้าบาทเครื่องปรุงอ่ะ
ไปแล้วครับ
เออมี
อันนี้แยกไปครับ
อ๋อแยกเครื่องปรุง
ครับ
ต้องเราต้องมาห่อให้เขา
ครับ
โอเคครับ
ถ้าตักเองเขาจะชอบกว่า
อืม อืม
ตาเส้นอะไรครับ
เอาบะหมี่ก็ได้
บะหมี่ครับนี่ครับนี่ก็เป็นลุงลุงกินอร่อยไหมที่นี่
ครับครับครับ
อร่อยไหมลุง
อร่อยครับอร่อยมาก
อ่าช่วยอร่อยมากเลย พี่อย่าอย่าอย่าไปเชียร์นะต้องอร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะ
อร่อยครับอร่อยครับ
เชียร์เปล่า
ไม่เชื่อกินทุกวัน
กินทุกวันโอเคครับ
ครับ
นะแกทำสะอาดไหม
ตากินทุกวัน
สะอาดครับ
สะอาดเนาะดูดูพื้นเพินดีครับท่านผู้ชมไม่มีสกปรกแต่ถ้าคนมาเยอะก็ดูมันอาจจะสกปรกบ้างนิดหน่อย
ครับเช็ดไม่ทัน
เคยหั่นโดนตัวเองไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยครับ
<laughs> ไม่เคย ครับขายดีอันนี้อันนี้เท่าไหร่ชามเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเป็นอะไรเส้นเล็กอ๋อบะหมี่
บะหมี่ครับ
มีเส้นเล็ก
บะหมี่เส้นเล็ก
มีวุ้นมีร่อน
มือมือมือนี้อย่าบังมือนี้อย่าบังเออโอเคครับ แค่นี้ แล้วก็ใส่หอมผักชีพริกไทยพริกไทยโรยแล้วแล้วก็น้ำ
ครับ พริกไทยใส่ได้
ใส่ลูกชิ้นสองเส้น
ครับ
อันนี้อะไรกระดูกเล้ง
ครับ
มีกระดูกเล้งนะลุง อ่าลุงใส่อะไรครับ
ผักสด
ผักสด
ครับ
โอเคครับใส่ผักสดด้วยท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ยี่สิบห้าบาท ชอบเผ็ดไหม อันนี้เป็นพริกอะไรพี่
พริกขั่วครับ
พริกขั่วคั่วเองอะไรเองหมด
ครับคั่วเองสามห้าครับ
ลุงมันไม่กินข้าวบ้านไม่อร่อยยังไง
มันหนาวครับ
<laughs> มันหนาว
สดข้าวดีได้
มากินมากินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆดีกว่า
ร้อน
เป็นคนแถวนี้ไหมลุง
เดี๋ยวนี้ครับอยู่หลังวัดนี่
อยู่หลังวัดเนี่ยอืม ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบครับ
แปดสิบแล้วโอ้ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ โอเคครับ ช่วงนี้ผักแพงไหมพี่
ไม่แพงครับอย่างผักบุ้งก็โลละยี่สิบบาทครับ
โลยี่สิบบาทถั่วงอกก็ปกติถุงยี่สิบ
โลยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
อ่าครับผมฝาก คนเดียวทำทันนะ
ก็บางวันก็ทันบางวันก็ไม่ทัน แต่แต่วัน ถ้าคนเยอะๆก็ ก็ได้อยู่ครับรอนิดหน่อย
อันนี้ใช้แก๊สหรือใช้อะไร
แก๊สครับผม
อืม มี อันนี้สองถุงถุงละก้อนเหรอ
ใช่ครับ
อ่า ต้องล้างก่อน
ครับล้าง
ล้างแป้งออก
ล้างแป้งออก
แช่ทิ้งไว้นานไหม
ก็พักหนึ่งครับ
พักหนึ่งถึงเอาผักลวกลง
ใช่ครับ
หมูวันกิโลพี่
สองโลครึ่งครับ
หมดไหมวันหนึ่ง
ก็หมดอยู่ครับ
พอหมดก็เข้าบ้านไม่มีต่อไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับหมดแล้วเข้าเลยครับ อันนี้เราเอาแต่หมูแดง
สวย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 
สามสิบห้าครับ ก็พอดีเลย ครับผมขอบคุณครับ
สองถุงเหรอ
ครับถุงหนึ่งจะเอาแต่เส้นกับน้ำน่าจะซื้อให้เด็ก
อ๋อ
เส้นกับน้ำอย่างเดียวไม่เอากับ
คิดว่าทำไมสองถุงที่ขายถูกเหลือเกิน
ครับ
มันก็เป็นอาหารจานเดียวที่เอ่อน่าทานเนาะ
ง่าย
อืมง่ายๆ
ๆนี่พิเศษสองก้อน
พิเศษสองก้อนนี่เท่าไหร่
สามสิบครับ
สามสิบบาท สามสิบบาทพิเศษสองก้อนสามสิบบาทก็เพิ่มมาอีกห้าบาท
ครับ
อืม อืม ดูหั่นน่ากลัวจริงๆ โอ้โหหมูเหมอพี่ก็ใส่เยอะนะ
ครับ
ใส่เยอะกว่าบางร้านธรรมดาที่เขาขายอยู่กับที่
ปรุงไหมครับ
อันนี้เป็นน้ำต่างหากเหรอ
ครับ
อันนี้ให้เขาถุงเดียวไปรวมกันเลยป่ะ
แยกครับ
แยก
เผื่อเขากินคนละที
อ๋อ
ครับเราต้องแยกไปเลย
โอ้ไวจริงๆฝีมือ
สามสิบห้าครับ โอ้พอดีเลย ดีครับผมขอบคุณมาก
สองถุงเหรอ
ครับถุงหนึ่งจะเอาแต่เส้นกับน้ำ น่าจะซื้อให้เด็ก
อ๋อ
เส้นกับน้ำอย่างเดียวไม่เอาครับ
คิดว่าทำไมสองถุงที่ขายถูกเหลือเกิน
ครับ
มันก็เป็นอาหารจานเดียวที่เอ่อน่าทานเนาะ
ง่าย
อืมง่ายๆ
ๆอันนี้พิเศษสองก้อน
พิเศษสองก้อนนี่เท่าไหร่
สามสิบครับ
สามสิบบาท
ครับ
สามสิบบาทพิเศษสองก้อนสามสิบบาทก็เพิ่มมาอีกห้าบาท
ครับ
อืม อืม น่าดูหั่นน่ากลัวจริงๆ โอ้โหหมูเหมอพี่ก็ใส่เยอะนะ
ครับ
ใส่เยอะกว่าบางร้านธรรมดาที่เขาขายอยู่กับที่
ปรุงไหมครับ
อันนี้เป็นน้ำต่างหาก
ครับ
อันนี้ให้เขาถุงเดียวไปรวมกันเลยป่ะ
แยกครับ
แยก
เผื่อเขากินคนละที
อ๋อ
ครับเราต้องแยกกันเลย ตอนนี้จะเป็นหมูแดง ตอนนี้จะ
โอ้ไวจริงๆ ฝีมือ
ครับนี่ครับ เผ็ดกลางๆครับ
อ่าครับผมฝากมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมสำหรับคลิปนี้ พี่เปิดเลยครับ มีอะไรคุยเลยครับเชิญเลยครับเชิญแนะนำร้านตัวเองเลย
ครับใครสนใจกินก๋วยเตี๋ยวก็เชิญหน้าวัดศรีสารเริงนะครับ
ครับขายอยู่ที่ศรีสระเลิงตรงนี้
ครับตลาดเช้าครับ
ตลาดเช้ามากี่ปีแล้ว
หกปีครับ
ครับทุกเช้าเจอกัน
ครับ
นะครับมีมีมีอะไรบ้าง
โมงเช้า มีก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำใสครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำใสนะฮะเกาเหลา
ครับ
นะครับหากท่าน
เกาเหลาเกี๊ยวน้ำ
หากใครที่ผ่านมาอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเชิญได้เลยครับร้านพี่เบนซ์มีชื่อไหมไม่มีไม่มีชื่อแปะเนาะแต่คนจะรู้จักว่าก๋วยเตี๋ยวไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ครับ ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกน้ำใส
ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกพี่เบนซ์ครับท่านผู้ชมหน้าวัดศรีสะละเลิงครับศรีสะละเลิงโอ้โหเรียกยากจังนะคือคนพื้นที่เขาจะรู้กันนะว่าเรียกอย่างนี้แต่ผมไม่ใช่คนพื้นที่ก็เลยไม่รู้ไม่คุ้นเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
ครับมีเบอร์โทรไหมถ้าติดต่อ ไม่ใช่เบอร์อะไรเบอร์พี่อะ
เดี๋ยวผมจำไม่ได้
ครับ หากใครจะเหมานะฮะไปทำทำบุญทำทานตามวัดนะติดต่อได้เลย
ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
สามสองสามสองครับ
สามสองสามสองรับไหมรับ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 ออกงานไหมออกงานอีเวนต์ต่างๆนะครับอย่างเช่นใครจะทำบุญทำทานอะไรต่างๆนี้หรือจะเหมาไปเลี้ยงปีใหม่เชิญได้เลยครับพี่เบนซ์บอกยังรับอยู่
รับ รับ ครับรับ ครับ ครับ
นะครับเอ่อต้องกราบขอบพระคุณพี่เบนซ์มากครับ
ครับ
คลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ